หาเบิ่งมันทั่ว หาเบิ่งมันทั่ว อย่าถามหลาย สบายดีพี่น้อง แม่นหยังสูอันนี้ ฮะ ห่มขาดก็เอาขึ้นมา สบายดีเอฟซีทุกคนทุกท่าน แหน่ ตกของเขาซ้ำ โอ้ ได้ฮอดผ้าแล่นผ้าเขียวมาฝากแม่ผู้ บ่แล้วว่าบักทำแหล่นะ บ่ ได้หยังซะ ได้กระเป๋าอันเก่ามากับกระเป๋าอันเก่า
สวัสดีปะลุง ให้น้องมอสไปหาบเอาปะลุงเลย
น้องมอสไปหาบพี่น้อง โอ้ย ลืมว่าคันแว่นอยู่เฮือนหลังนะ หากะล้างหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย สู้ความถ่าได้เกาะ มึงดูผู้สภาพยังงันแห่งกะกลัวอยู่บ้านอีก สภาพคนกรุงเทพฯ
เข้าไปเขาจะตื้อ
บ่ทอเฮา บ่ทอเฮามอสผู้อยู่บ้านบ่ ใช้ทำแหล่ได้ซะ มันได้ละของหลายแท้ๆ จังหวะมันให้สู้เธอนี่นะ ฮะ คือว่าแล้วเอื้อย ของเอื้อยมัน ของเอื้อยมันบ่
ของหลานมัน
เอื้อยมันฝากมาให้หลาน ใครแต่มีซั่วไก่ไว้ให้กินเนาะ บ่แม่นบ่ได้กินข้าวแต่ค่ำวานนี่บ่
กินแล้วค่ำวาน กินสองสามคำ
ค่ารถเท่าใด
3,000
เหลือแล้วมาให้แม่เด้อ จังเอาไปซอยดองเขาก็ได้
บ่
เอาคันแว่นให้แม่ดูลูก อยู่ในเฮือนนะ ค่ารถเท่าใดหาบอกป้าลุงมึงดูหา
3,000
ค่ารถ 3,000 จบทั้งค่าเฮือ
ค่าเฮือต่างหาก
เท่าใดค่าเฮือ
ค่าเฮือ 200 ค่าด่าน 200
ป้า พอดี 3,400 พอ สู้ความท่าเฮือนหิน ท่าดงตะลุง ท่าบ้านแม่เสี่ยว
ไปฮอด ทำหูจักทางลง ทางลง
สู้ไปแล้วสู้ผ่าวัดลงไปแม่นบ่ ผ่าขางวัดลงไป
ทำหูจัก
เออ
ถ่ายอยู่กระท่อม
เออ แต่กระท่อมน่ะมีทหารอยู่บ่ จักคน
มี
มีเนี่ยกระท่อม
เออ นั่นแหละ
หลายอยู่ เขาบ่ได้ว่าอะไร เขาบ่
เขาบ่ได้ว่าแล้ว ห้องแนว
เขาอยู่
จักคนทหาร
จักเลยครับ ยังเต็มกระท่อมอยู่
ใครลงไปหาเอาความแหล่ซะ
ยายมัน
มอดน่ะมาอยู่บ้านน่ะซะบ่มอด ฮะ เมียให้มาบ่หรือจังใด ฮะ
บ่ได้ให้มา
สิปะกับเมียใช่บ่
บ่ บ่ได้ปะ แม่งขึ้นไปแล้ว
หนาวมั้ง อ๋อ เฮาได้ยินข่าวแว่วๆ เนาะ ได้ยินข่าวว่าสิปะเมีย สิไปกรุงเทพฯ ใช้เงิน หาเงินใช้หนี้
ไปว่าปะเมีย
โอ้ย อาก็เว้าหยอกไปนี่แหละ เนาะ ซั่นสิว่าอากับหลานบ่ เว้าหยอกไปนำ
บ่ได้กินต่อเมื่อคืน
เว้าหยอกไปนำกะด่าไปพร้อม ใส่
บ่ได้กินต่อเมื่อคืน
บ่ได้กินต่อ
บ่ได้กินต่อบ่
บ่แล้ว บ่ได้กิน มาแล้วก็นอนไผนอนมัน สิเอาแฮงมาแต่ไส อีซีก็จะหากะพื้นมื้อเช้านี่ หากะเมือกินข้าวแล้ว มันบ่กินฮอดข้าวอีซีกะ หาข้าวมาก็เฮาบ่อยากละซะ เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็เมือนะ เมี้ยนขยะเมี้ยนหยังซอย บ่ได้จ้างนางนะ ให้นางพี่น้อง ฮักแพงกัน บ่ได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์ ลูกชายก็มาบ่ทัน ขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย
ถ้าเขาไปส่ง เขามาฮอดแต่เมื่อคืนน่ะ
เขา โอ้ย มาฮอดกับไผสิส่งเจ้าลูก เฮือพุ้น เนาะมอด
นั่นนะ
เออ เจ้ามาฮอดท่าบัดเฮือไผสิแล่นกลางคืน แล่นให้ทหารยิงตายบ่
ก็นี่ทหารเต็มท่า
เอ้ย พอดีแล้วเขาลัดเจ้าไปหยัง เขาว่า
ทหาร
ไปหยังมาหยัง เฮ้ย เจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ บ่ เบิ่งโทรทัศน์บ่
น้องมาโทรทัศน์
บ่เลย กูก็เว้าไปนี่แหละ ลูกชายมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง งานกะเป็นแนวใดเว้ากับป้าลูกมึงดูไปเฮ็ดนะ
เบิ่งสภาพเขาสิ มันทำได้
ตัดอ้อย เกี่ยวบักข้าวโพด
นี่ยังทนได้ฮอด 2 เดือนเนาะ ปานนี้ป้าลุงบอกว่าให้อยากให้น้องมอดลงไป มอดก็สิบ่รอดคือกันล่ะวะ
เฮาไปเห็น ป้า ตัวแม่นบ่วะ นั่งเฮือแทบจะบ่จื่อได้อะ
ปานผีบ่
อันบ่เลียม่านแต่จะบ่แม่นอันนั้นเลย บ่เห็นว่าคนกระโจดอยู่ก็ยังว่า ไผวะ แม่นบ่ ก็เลยบ่ได้เอา
คือบ่ตัดทรงผมแบบอันไอ้มอดนี่นะลูก ทรงผมน่ะ มันก็หล่อแหละนะ มึงดูมันตัดนะ ใช่ยังเพิ่นนะ เฮ็ดปึกสึกอยู่
ตัด ไปตัดเทื่อหนึ่ง พาไปตัดเนาะ
ตัดทรงบักมอดนี้ มันจังเป็นผู้ใหญ่ มึงดูทั้งก่ำทั้งดำ บ่ทอเฮาอยู่บ้าน อยู่บ้านยังอ้วนยังขาวเนาะมอด อหลีใด
แม่น
สภาพ
อยู่บ้านทำบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย
อ่ะ ก็แม่นนั่นแล้ว แม่จังสอนให้มันฮู้จักนะเนาะมอด ฮู้จักความลำบากนะ ฮู้จักความทุกข์ผ่านผ่า มันเป็นแนวใด เพื่อสิได้เงินเขา เพื่อเฮาสิสร้างครอบครัวให้ดีขึ้นนะ มันเป็นแนวใด
คือมอดจะไปจักมื้อ <laughs> สิจักมื้อก็มอดสองมื้อ
มอดยังว่าอ่านหนังสือบ่เป็น อันนั้นบ่ได้เกี่ยวกับงาน อ่านหนังสือบ่เป็นแล้วก็มาแหละ ของเขาอั่น
เขาบ่อยากได้
เออ เขาบ่อยากได้แน่ มันบ่ทันฮอดหม่องฮอดยาม ฮอดยามเฮาได้เองไปเองดอก
อนาคตข้างหน้า สิรวยเนาะ
โอ้ ไผสิฮู้อนาคตข้างหน้า มึงเทอันนั้นหม้อบ่
เบิดละ
เอาไปอัดเวีย เบิดแล้วก็เบิดแล้วเนาะ ไก่ป้ามึงสั่วแต่เมื่อคืนนี่พู้ ป้าดำมึงสั่ว บ่มีแนวกิน บ่ได้หยังเลยบ่นี่นะ บ่ได้หยังมาเลยบ่นี่
เอาว่าสิซื้อรถเขาก็บ่ มาจอดแล้วฟ้าวเลย
โอ้ย สะภาพมอดเอ้ย มาแต่กรุงเทพบ่ได้หยังมาให้แม่กินซ้ำ เอาชีวิตมันมากะดีแล้วเนาะมอด ได้แต่อีหยังนี่น่
ะ ได้แต่กระเป๋า
เสื้อผ้าอันเก่าน่ะบ่
บ่ อันเก่าถิ่มหมดแล้ว
อันเก่าถิ่มหมดแล้ว
เหลือสี่ห้าโตไป เครื่องเต็มถุงเลย
อันหยังคือดีๆ บ่คือสิถิ่ม
มันขาดไปแล้ว ปากอ้อย
โส่งโตนี้ก็ซื้อใหม่ เนี่ยไปเลี้ยงงัวบ่คือได้ไปตัดอ้อย
เอาเลย โอ้ย งานเนาะ เราเนาะ
หลาย เสื้อโตนี้ก็มักแฮงบ่ ซักแหน่เด้อหั่นเด้
อ ซัก ซักอยู่คู่ตลอด
โอ้ ซื้อโม่งซะบ่นั่นน่ะ เท่าใดอันนั้นน่
ะ 100 บาท มีน้ำเย็นอยู่ไหม
เอาออกมาไว้แหน่
อีหยัง
แมงสางป่า แมงสางป่า อยากกะกิน เอาออกมาไว้แหน่ น้ำคันมีนะ
บ่มีแหละ
บ่ได้หาย
สุกแล้ว
สุกแล้ว บ่ได้หายเฮ้ย อีลอยก็บ่กอกน้ำให้ ลอยเอ้ย กอกน้ำเข้าตู้ให้แม่แหน่ก็ลูก มาก็พอดีพี่น้องเอ้ย แม่บ่าวโอมมาบอกดองเฮา หากะมาบอก หากะเมือนี่ เฮากะเข้าห้องน้ำ มื้อ 4 ค่ำพี่น้อง มื้อฮือเนาะ มื้ออื่นนี่ก็ 3 ค่ำนี่ สามดองพี่น้อง มื้ออื่นนี่เนาะ แล้วกะมื้อ 4 ค่ำกะดองบ่าวโอม มื้อ 6 ค่ำน่ะไปกินอยู่บ้านเมียพี่น้องเอ้ย แห่ไปว่าซั่นซะเนาะ แห่เขยไปหั่นแหละ เกิบกะซื้อใหม่บ่นั่นน่ะ นี่สภาพตายแล้วมอดเอ้ย
ตะกี้ใหญ่กว่าเฮา
ตะกี้ใหญ่กว่า บ่ ถ้ามอดเพิ่นกะสูงอยู่แล้ว คันมากะพู้นแหละ พักผ่อนพู้นแหละพี่น้อง จั่งสิว่าไปหรือบ่ไปก็ได้ งานงินก็ยังบ่มี อีเอิ้นเฒ่าก็ไปแล้ว จักสิเป็นแนวใด อีเอิ้นเฒ่าก็บ่ทันเฮ็ดงาน ฝากเงินมาใช้หนี้กู 1,000
<coughs> มึงมีงาน
กอกน้ำนะลูก
ยัง มึงจะเอาเงินใสไปใช้หนี้ผ้าวะ
ผู้ใดบอก บอกน้ำผู้ใด กอกแล้วเอามาใส่ตู้แช่ไว้ ล้างเด้อทั้งนอกทั้งใน เป็นหนี้เจ๊ดำ อีตู้อีดำนั่นก็ อีเอิ้นนั่นก็ได้
มันว่ามีนะ มันว่า มึงสิหาได้ไสวะ
คันมันได้เฮ็ดงานมันสิยากหยัง เดือน 2 เดือนก็จุบแล้วหนี้นะ นอกจากเจ้าบ่ได้เฮ็ดงาน เจ้าขี้คร้านเฮ็ดเท่านั้น งานน่ะเว้าพื้นบ่อึด
เอาหมากม่วงกำลังเป็น
นี่น่ะหมากม่วง ถุงหมากม่วง สุอยากอะ มา พู้น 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 หม่องกอกน้ำ เอากอกสามสี่ตุกโลด นี่ นี่ตุกหนึ่งนี่ ล้างทางในมันก่อน เอามากอก
จะค้นมาบ่ล่ะ
ตู้หยังหั่นน่ะ ตู้ บัดสิค้น ตู้หยัง
ตู้เครื่องหยังเจ้าในบ้าน
บัดสิเอาออกมาเฮ็ดได้ เฮือนบ่ทันปูกระเบื้อง บัดสิมาไว้ในไสลูก
ข้างมันมีเฮือนเด้
บ่เมือแล้วก็อยากนอนอยู่พี้แล้วก็นอน
นอนแล้วเมือเอาพัดลมเฮานะ
พัดลมก็ออกมาเสร็จพี้นะ นอนอยู่เทิงเถียงพี้ เมื่อคืนนี่ก็ป้าดำกับอีซีก็นอนในนี่
นอนในนี่
นอนนี่แหละ บ่ได้กางฮอดมุ้ง นอนแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ป้าดำก็นึ่งข้าวให้กู แล้วมันก็เมือ อีซีก็ลุกมากวาดเดิ่น กูก็นอนนะหั่นแหละ สภาพคนกรุงเทพฯพี่น้อง สูอยู่แถวใดเกาะ
ลพบุรี
ลพบุรี โอ้ ใกล้โคราชบ่
บ่ใกล้แหละ
ไกล โอ้ กูก็บ่จักคัก เฮาก็บ่ได้ถามพี่น้องว่าอยู่แถวใด มีแต่ว่าใกล้ๆโคราชเฮาว่า
มาเผาทางไหนบักเนี่ย
อีหยัง มันอยากได้หยัง
ของมัน
ของในไส
เด้
โอ้ย มึงอยากได้ มึงออกมาเอาเองหำแหละ ผ้าห่มนวมมึงสิไปตุ้มตอนนี้บ่ บ่หำแหละ โอ้ย มึงสิไปห่มผ้าห่มนวมตอนนี้บ่ ผ้าห่มนวมผืนหนึ่งโทรนำ
เปลี่ยนซิมก่อน
<laughs> จะแม่นลูกแม่ใหญ่หมี มึงสิเอาซิมในไสเปลี่ยน
เด้ ซิมตัวหั้นเลย เอาซื้อไปหั่นน่ะ
มันสิบ่ตัดละติ
ตัดไปทั้งสมัครหั่นนะ เจ้าอันนั้นเลยนะ ซิมตัวถอดออกจากของป้าน่ะ
ก็จักแหละ ย่านว่ามันเบิดอันนั้น เติมเบิ่ง เปิดเบิ่ง
ตัวใดวะ
ฮูปตัวเทิงบ่ได้นะ คือบ่ใส่ถุงใส่หยังไว้ฮูปนะ มันอันนั้นได้ฮะ
ฮูปตั้งแต่พุ่นเด้
ซิมนะเก็บเวียนดีๆได้ฮะ เจ้านั้นผัดไปผัดได้เปลี่ยนนะฮะ ซิมไทยนะ ฮะ มันสิมาอยู่ หำแหล่สิออกมาอยู่
มันสิออกมาอยู่
อ้าว ว่าอยากให้เอาเตียงไปส่งให้นี่
อ่ะ เอาเมนู
นี่บ่มอด ไปส่งอาดำกับส่งอาเทนมึง นี่บ่ เอามา เอามา เงินมาให้แม่เวียนซะก่อน ให้พี่น้องเห็นก่อนลูก โอ้ย ป้าลุงย่องเท่าใด ป้าลุงย่องเท่าใดลูก นะใส่ ยกขึ้นเบิ่งดู ใส่ อ่ะ แผ่ออกดีๆ แผ่ออกดีๆ ป้าลุงย่องเท่าใด โอ้ย จะแม่นค้ำ จะแม่นคูณลูกเจ้านะ
เอา เอาบ่ได้ใส่ดอก
เท่านี้ โอ้ย พี่น้อง ผากมาจักเทื่อ
ใส่แนวอะไรเจ้าน่ะ
นางผากมาสองเทื่อพี่น้อง เทื่อหนึ่งเงินถืกเลข เบิ่งเบิ่ง แม่สิอันหาให้ในแนวจิ้มนี่อยู่ในไสเกาะ สิผูกแขนให้ลูกชายก่อนพี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วกะ ตอนกินข้าวบ่ได้ผูก เอาซะ ได้เงินจักพันนี่ มื้อน่ะ มึงผากทำอิดเท่าใดก็หำ กูลืม 3,000 มื้อน่ะสองเป็นห้า อันนี้เป็นแปดพี่น้อง ไปเฮ็ดงาน 2 เดือน หำแหละ
ไปลง
โอ้ย สภาพพอปานกัน สภาพนะ
พอปานกัน
พอปานกัน
อันนี้คนนี้ชื่อว่าแน่ คนเป็นกระโต
ของคนมันเป็นกระโตแต่เก่า หากสภาพมันน่ะ มันบ่เป็นแล้ว
กินใส่บ่ได้
หึ พระรอดบ่ คนบ่รอด
พระรอดแต่คนบ่รอด พระน่ะมีอยู่คือเก่า ฮูปคือเก่า แต่คนน่ะบ่รอด
บ่รอดนะ
เป็นด่า
สภาพมึงก็บ่รอดทำแหละ
บ่ต่างกันดอก
เออ แต่ละคนเบิ่งหา เอาเฮียงกันคักๆ มึงดูคนอยู่บ้าน ยับเข้าไป คนอยู่บ้านกับคนนี่โผ หันมา หันมา หันมาดีๆ เอ้ย สภาพเด็กเทพ แล้วใส่เนี่ยมาผากเอื้อยนะ บ่ฮู้ขี้ฮู้ตดหยังซ้ำ แล้วเขาว่าคนบ่จักความ
แต่สาวนอนก็สิซื้อ สไปให้สาวนอนก็ยังบ่มีเวลาสิออกไปซื้อ
มา มา ขึ้นมา สิผูกแขนมา มอดเอ้ย มา เข้ามา มา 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 ให้อาวผูกแขนให้ ดึงไปดูห้ามสาดนี่ ให้เป็นทางย่างก็มันจั่งบ่เปื้อนตีนนี่
มันปวดไข้บ่
ไข้แล้ว หากะไข้
ยังจำบ่ได้
แต่ว่าท้องคองให้ลูกมาทัน ขึ้นเฮือนก็บ่ทัน อ่ะ ยับเข้า
ผูกแขนให้ ค่อยบอกหาเงิน
ใช้หำแหละ ได้มาเท่าไหร่มายืมแหน่
เงิน 1,000 เดียว
เหลือเงิน 1,000 เดียว บ่ อิหยังคือสิโพสิโพแท้ เอา จะผูกให้ลูกแล้วเด้อ ผู้ละเส้น จับเอากันเด้อ เวลาผูกกะ เอาขนมใส่มือให้บักหำนะ เอาย่อเอาลูก ขันห้าได้หั่นน่ะ กราบเอา นบเอา มาฮอดเฮือนฮอดซานแหละ ผูกแขนหับ จับแขนเอา เอิ้นขวัญมา หำ เอิ้นแม่ใหญ่มานำอยู่บ่หำ
ลืม เอามา มีแต่เมือ แต่เขามาบ้าน
เอาตัวรอดมาก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ลูกเต้านะ อ้าว
เอากับไพ่กับธูป เมือจุดธูปบอกลาว
มาทำแหละ ผูกให้หมด ไปนำกัน จับเอา เออ มาฮอดเฮือนฮอดซานอยู่ดีมีแฮงเลย มาอยู่นำแม่ใหญ่แล้วบัดนี้ ใหญ่มี ลูกชายหล่า
ค้ำ
ไปหาเงินเทื่อหน้าให้ได้ สมปรารถนา อยู่ดีมีแฮง ป้าบอก ไอ้มอดนี่ก็
บ่ได้เบิด ยังอยู่ ของพ่อมึงน่ะ อีหล่าแกะออกให้พ่อเด้อ
แฮงคือกัน ร่ำรวย ไปเทื่อหน้าให้มันได้งานดีๆ
จะไปสองมื้อมาคือเก่า
อ้าว สาธุ
สาธุ
กินแกะกินโลดจ้ะ
อันน่ะ อัน เดี๋ยวเอาธูปเข้าไปจุดบอกพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ จื่ออยู่บ่ธาตุแม่ใหญ่พ่อใหญ่น่ะ
จื่อตัว
เออ ไปจุดบอก
คำแรกมันคือบ่ซื้อเฮ้ย
มันบ่บอก
จื่อบ่
คำแรกก็บ่ได้ซื้อ ฮะ
ถืกบ่
ไอ้มันบ่ได้บอกกู มันก็บ่ได้บอกกูคือกัน
เออ
ถืกเลขบ่
มันว่าเอาคนเดียวหยังวะ
ย่านเรามาตั๋วเนาะ
มัน โอ้ย ปานเพิ่นเคยฝันเห็นลาว ลาวสิไปตั๋วเป็นบ้าบ่
นั่นแหละ
คันมึงซื้อ คันมึงบอกกูนะ กูก็สิซื้อ กูก็สิถืก
โอ้ย เฮาก็สิซื้อกับมัน เขาบอกว่า เออ แม่ใหญ่กูก็เขาพันกูซื้อแท้เฮาไปเลย
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ สบายดี